ครับกับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเป็นอย่างสูงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะพาพี่น้องมากิน ลาบเนี่ยครับพี่น้อง ผักของเฮาสิมีผักบัวผักคาด แล้วก็กะหล่ำครับพี่น้องแล้วก็บักถั่ว นะครับเนาะแล้วก็สิมีแจ่ว เพีย ขมๆแกมไปนำครับพี่น้องครับ ก่อนสิกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมาครับพี่น้องมากินไปนำกันครับพี่น้อง ลาบเนี่ยครับ อืม ลาบผักขาดพี่น้องแซ่บไปยังครับ
แซ่บบ่กินคนเดียว
แซ่บบุครับ
เสียงอีหยังเมื่อกี้นี่คุณ
เสียงโทรศัพท์ครับผม
โทรศัพท์เจ้าของบ่
บ่โทรศัพท์ตาทั้งไหนบ่
แอปเปิลบ่ได้กินน้ำเด้อจ้าพี่น้องแอปเปิลเป็นอิ่มๆจังได๋ดอกจ้ามัน
ครับ
วันนี้แอปเปิลอิ่มแล้วจ้าให้นายเต้ยกินคนเดียวนะคะ จะเป็นกำลังใจให้นายเต้ยอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะจ้าพี่น้อง
นั่งนี่นะครับพี่น้องนั่งอยู่ข้างๆนี่แหละ เขาบอกกล้องมือนี่เขาบอกกินเขาอี้มาครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งเลิกงานมาครับ
นายเต้ยเพิ่งเลิกงานอันแล้วก็กินแซ่บๆจ้า
ก็ตัดหญ้าพี่น้องเมียตั้งเดือดร้อน แต่ก็เดือดครั้งเดือนเนี่ยให้ให้ว่าผมได้ว่าอยู่ เดือนเบิ้ลเหมือนเต่าเต่าคำครับพี่น้อง บ่บดไห้เลย
แดดอีหลีล่ะจ้ามัน โอ้ยนางจิ้งสาน่ะ
นี่พี่น้องประกาศนะ
อ้าว
ประกาศจับอยู่ครับ ได้อันหลายอย่างครับพี่น้องพักก็ได้ มาเด้อครับพี่น้องมากินน้ำกันครับผม คำขอข้ามยังไงครับพี่น้อง
แซ่บบ่เป็นแต่แซ่บแต่
มาครับแม่ ครับ
ผู้ใดเจ้าของ
เพื่อนแม่
อ๋อ
ครับ
เพื่อนคุณแม่
แล้วเพื่อนแม่ครับผมเพิ่นถาม
กินแซ่บๆแซ่บ
มาครับพี่น้องกินน้ำกันครับผม
เลี้ยงเต้ยรายการกินดิ
ครับมาครับตา ปลากระหล่ำกรอบดีอยู่ครับ
ยังกินต้องรอเนี่ยนะมามาตัว
มาครับกินน้ำกันครับผม แซ่บๆนัวๆมาน้ำกันครับ น้องรถกระไรหลายครับพี่น้อง เราอยู่ใกล้หนทางครับพี่น้องหนทางรถอ้อมข้างอ้อมข้างอ้อมเดียวอยู่ครับ อยู่ในบ้านเป็นจังซี่แหละครับผม เจ้าผมอำลำดีดีครับพี่น้อง มาครับแม่
เอาเปลี่ยน ว่าแม่นั่นบ่จึง
แม่ครับพี่น้อง
เอ๊ะไปเมื่อไหร่เฮ็ดไหน ไม่อิ่มจริง
ไปส่งทราบวันกิจครับ มันครับพี่น้องเฮียซับออกครับพี่น้อง
บัว อยู่เบิดแล้วเนี่ย อ้อมอีหยังคือนั่นแล้วแต่อ้อมหอยคือ มากกว่าเล่าลวด ใส่แต่คน
เหลืออีกคำหนึ่งจ้ะ เหลืออีกคำหนึ่งคุณ โอ้จะมาเสียง
โอ้ฮ้อนคักครับพี่น้อง อืม นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม ก่อนจะจากไปฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม กับคุณแอปเปิล ชาแนล ในเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเพื่อได้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ทางบ้าน จงมีแต่ความสุขความเจริญครับผม คิดเงินเงินให้เป็นเงินคิดทองให้เป็นทองเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สุขีสุขขังสตังมีใส่ร่ำรวยเงินทองและเสียงหัวเราะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ